ตอนนี้เรากำลังจะฝึกสุนัขนะครับ น้องมาเดี่ยวเป็นดาราหน้ากล้อง มาเดี่ยว นั่งลง ขอมือ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ โอ้โห น้องมาเดี่ยวนี่ เป็นลูกชายของ องค์หญิงโม่โม่ โมมานี่ โม่ขอมือสวัสดี สวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีสองมือสวัสดีสวัสดีไหมสวัสดี สวัสดี สวัสดีสวัสดี เอ้ยโมเก่งโมก็ทำได้ดูหน้ากันชัดๆอันนี้คือลูกสาว ชื่อน้องโมโม่น้องโมโม่นี่เป็นหมาที่โดนทิ้งมา เราก็เก็บมาเลี้ยงกันนะครับ พามานี่ คนนี้ชื่อ ชื่ออะไร ชื่อพับ ชื่อพับเหรอมาดีก่อน เอ้ยอันนี้มาเดียวตัดหน้าเลยนะ นั่งลง นั่ง เออสวัสดี เออทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่เอา เอาทางนี้ เอ้ย สุดยอด ลูกชายเขาเก่งมากพับมานี่พับมานี่เร็ว พับมานี่ พับนั่งลง พับนั่ง มาเดี่ยวมาเดี่ยวนั่งก่อน พูดรู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่อง นั่ง ขอมือพามา พามาสวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดี สวัสดี โอ้ยเก่งเก่งเก่ง อันนี้น้องพับอยู่กับเรามาสิบปีแล้วนะครับ อยู่กับผมมาสิบปีแล้ว น้องพับนี่เป็นพ่อพันธุ์ของทุกๆตัวที่อยู่ในบ้านเลย น้องมาเดี่ยวนี่ก็คือ ลูกชายคนสุดท้องของน้องมะพับ ซึ่งเกิดจากน้องมะโมมะโม สวัสดีสวัสดีกันสวัสดีสวัสดีสวัสดี เอ้ยอ้าวโชว์หน้าหน่อยเอ้ยเก่งพับนั่งลงพับ พับนั่งก่อน พับ พับนั่งลง เออโอเคสวัสดี โอเค เก่งเก่งเก่งสวัสดีสวัสดี เออ แย่งแย่งมึงกูกูไม่รักมึงใช่ไหม รักพับคนเดียวนั่นแหละรัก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  รักลูก พับนั่งลงก่อน มาเดี่ยวนั่งลงก่อน มาเดี่ยวนั่งลงก่อนสวัสดีสวัสดี เออ หมา โชว์อย่างอื่นได้ไหม โชว์อย่างอื่นได้ไหม พับมันร้อนแล้วพับมันร้อนแล้วเพราะว่าพับแก่แล้วนะ เดี๋ยวเนี่ยโอ้ย พอแล้ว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 